มาดูมุมนี้กันค่ะ ตอนเย็นนะคะ มุมนี้ จะโชว์ เอาเฉพาะตรงนี้เลยนะคะ เอ่อ Red Eden กับ Eden Rose นะคะ สองต้นนี้นี่ค่ะ จะโชว์ ว่าอยู่มุมนี้ นี่ค่ะ กำลังบานนะคะ ส่วนในกระถางก็ มีทั้งสวยและไม่สวยไม่แข็งแรงนะคะ ไอเนี่ย อาเลโคลีนะคะ อาเลโคลีซื้อมาก็ตั้ง สี่พัน เยนนะคะ ประมาณ พันสอง พันสาม นั่นแหละค่ะ พันสองร้อย หรือ พันสามร้อย เนี่ยค่ะ แต่ดอกสวยมากนะคะ สีสวยแล้วก็หอมมากด้วยค่ะ แต่ตอนปลูกลงดินน่ะ ทำยังไงก็ไม่โตไม่สวยสักทีก็เลยขุดมาใส่กระถาง นี่ค่ะ หอมมากๆนะคะ ตอนนี้แปลกมากค่ะ ขุดมาใส่กระถางแล้ว นี่แตกมาให้ค่ะ เนี่ยแตกมาให้สองอันใหญ่ๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็มีเล็กๆเนี่ยเห็นไหม ชอบอยู่ที่แคบไงไม่รู้ ตอนแรกลงดินนะคะ ขุดมาใส่กระถางไว้ ไม่อยากให้ตายเลย ซื้อมาก็แพง สีสวยแล้วหอมมากๆนะคะ ชื่ออาเลโคลี อาเลโคลี ต้นนี้ก็ตอนแรกเหมือนจะตายนะ แต่ไม่ตายค่ะ นี่ ขุดมาใส่กระถางดูสิ เพื่อนๆดูสิคะ นี่ แตกกันมาหนึ่ง สอง สาม สี่ใหญ่ๆเลย นี่ค่ะ เนี่ย บางทีย้าย ย้ายที่ก็สำคัญนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยย้ายที่ก็สำคัญ สีดอกเป็นแบบนี้นะคะ แต่จำชื่อไม่ได้ สีสวยค่ะ ปีที่แล้วก็ออกดอกให้เป็นสิบดอกเนี่ย ปีที่แล้วนะคะ อ่า ดีงามค่ะ ดีงาม สองต้นนี่ดีงามนะคะ ดีงามพระรามเก้า อ้าว ต้นนี้ว่าจะทิ้งนะคะ ตอนแรกเนี่ย อุ้ยหี อุ้ย ขอโทษ <laughs> นี่เห็นหนอนไหม หนอนอยู่ในไม้นะคะ นั่นน่ะ ตกใจหมดเลย ขอโทษค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ ตอนแรกว่าจะทิ้งนะคะ ต้นเนี้ยจะตัดทิ้งแล้ว แล้วก็ซื้อต้นใหม่มาไว้เพื่อจะเปลี่ยนแล้วค่ะ ดูดูดู เดี๋ยวกลัวหนอนนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอก อืม เนี่ยเนี่ยเนี่ย แตกมาให้แล้ว เนี่ย นี่นี่ กิ่งกระโดงใหญ่ๆสองกิ่งเลย ตาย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  ตกใจหมดเลยนะเนี่ย ตกใจทั้งหนอน ตกใจทั้งกิ่งกระโดง ว่าจะทิ้งนะคะ ต้นนี้ แล้วก็ซื้อต้นใหม่มาไว้เปลี่ยนแล้ว เนี่ย ปีปลูกตั้งแต่ สองพันสิบเก้า นะคะ ลงดินไม่พอย้ายมาใส่กระถางด้วย แล้วก็เห็นว่ากิ่งมันไหม้นะคะ ไม่ได้ไหม้กิ่งเดียวนะ นี่ ตรงนี้ก็ไหม้ค่ะ ตัดทิ้ง ตัดแล้วตัดอีก กะว่าอ่ะ ทิ้งก็ทิ้งวะ ซื้อต้นใหม่มาเปลี่ยนแล้วนะ นี่ ต้นนี้มีสามอันนะคะ เพราะความที่อยากได้ แล้วทำไมมันไม่โตไม่รู้ อุ้ยแปลกมากเลยค่ะ มันคงได้ยินว่าหนูจะทิ้งมัน มันก็เลยแตกมาให้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย เนี่ย มันคงได้ยินว่าเราจะทิ้งมันมั้ง นี่ค่ะ ก็เลยแตกมาให้ อันนี้ค่ะเนี่ย ต้นใหม่ที่ซื้อมานะคะ นี่ ต้นใหม่ที่ซื้อมาเพราะคิดว่าจะทิ้งต้นนู้น เนี่ย ก็เลยเอาต้นนี้มาปลูก เอาต้นใหม่มา เลยกลายเป็นว่าดอกแบบนี้นะคะ มีสามต้นตอนนี้ สุดท้ายแล้วนางแตกมาค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณตัวเอง ที่ใจเย็นพอ ไม่ ไม่ทิ้งไปก่อน <laughs> ไม่ได้ขอบคุณพระเจ้านะคะ ขอบคุณตัวเอง อะ เนี่ย พูดแล้วก็ยาวไปเรื่อยเปื่อยเลยค่ะ นี่นะคะ อย่าเพิ่งปิดหนีนะคะ ฟังก่อน เนี่ย Red Eden นะคะ Red Eden เนี่ยเพื่อนๆดู นี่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  ตอนแรกปลูกลงดินอยู่ขอบหน้าต่างแค่ค่ะ ตรงนู้นนะคะ รู้สึกว่าสงสัยมันไม่ชอบที่แคบ ก็เลยเอามานี่ค่ะ ย้ายมานี่นะคะ นี่ ย้ายมานี่ Red Eden นะคะ แล้วเลยปลูกผสมกันเลย สองต้นนี่กับ Eden Rose นะคะ นี่ นี่ค่ะ Red Eden กับ Eden Rose เนี่ยเขาเป็นญาติกันนะคะ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งสีขาวครีมค่ะ เขาจะมีสามสี สีแดงขาวชมพู เดี๋ยวจะไปเอาสีขาวครีมมาค่ะ นะคะ ตอนนี้ Red Eden เนี่ย มีสวยสุดก็ต้นนี้แหละค่ะ นี่ที่สวยสุดนะคะ เนี่ย Red Eden ที่สวยสุด เนี่ย สวยสุดละ Red Eden นะคะ นี่คือต้นนี้นะคะ นะคะ แล้วที่ไม่สวย ที่ไม่สวยมีค่ะ นี่ต้นนี้ก็ Red Eden นะคะ เนี่ย เพราะความที่มันไม่สวยก็เลยซื้อมาอีกเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ก็ Red Eden นะคะ อ้าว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  อุ้ย แตกมาแล้ว โอ้แม่เจ้า โอ้ยอยากให้ชม ตอนแรกว่าจะทิ้งเหมือนกัน นี่ นี่ค่ะ โอ้ยตายแล้วดีใจจัง นี่ นี่ค่ะ นี่ก็มี นี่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  อย่าดูมือนะคะ มือไม่สวย ดูกิ่งกระโดงนะคะ จะให้ดูกิ่งกระโดงนะ นี่ มาแล้ว นี่ก็เหมือนกันนะคะ นี่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าเป็น แต่ดูทรงดอกแล้วคงไม่ใช่ แต่ไม่รู้แหละ แต่อย่างน้อยมันก็แตกมาแล้วเนี่ย ตอนแรกว่าจะทิ้งเห็นไหมคะ มีอยู่อันเดียวนี่ว่าจะทิ้งเนี่ย ตัดจนหมดแล้วนะคะ เพราะกิ่งมันเป็นสีน้ำตาลไหมอ่ะ ตัดทิ้งหมดแล้ว ว่าจะทิ้งเนี่ย อุ้ย แตกมาแล้วค่ะ เนี่ย อ๋อ เนี่ย Red Eden ใช่ไหมคะ ไอเนี่ยเนี่ย Red Eden เนี่ย มีอยู่ <laughs> มีอยู่ช่อหนึ่ง สองช่อค่ะ นี่ไง นี่นี่นี่ค่ะ นี่นี่นี่เนี่ย สีแดงนี่นะคะ เนี่ย สีแดง นี่ ของกิ่งนี้นะคะ เนี่ย กิ่งนี้ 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 เนี่ย เนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่ยังไม่มีอะไรแตกนะคะ Red Eden เนี่ยมีอีกต้นนึงนะคะ ลงดินอยู่ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดู โอ้ ตายแล้วดีใจจังค่ะ เพื่อนๆค่ะ อุ้ย มาเด้อก่อนเด้อ ไม่ได้ส่องไม่ได้จอบหลายวันนะคะ แถวเนี้ย เพราะคิดว่ามันไม่งามก็เลยไม่สนใจ ในกระถางเนี่ยค่ะ อ๋อ มาดูข้างในนะคะ อุ้ย ดีใจมากเลย ดีใจมากเลย นี่นะคะ นี่ข้างในก็ประมาณนี้ค่ะ อุ้ย ตื่นเต้นมาก ในกระถางนะเป็น เป็น เคยพูดค่ะว่าในกระถางนั้นคือไม่ ไม่ค่อยแข็งแรงไม่สบาย อนุบาลไว้ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า ข้างในโผล่แล้วนะคะ โผล่แล้วค่ะ ข้างในโผล่แล้วนะคะ นี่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  เดี๋ยวส่องไปดูนะ เห็นไหม เห็นไหม กิ่งกระโดงเนี่ยค่ะ นั่นนั่นกิ่งกระโดง กิ่งกระดองเนี่ยค่ะ โผล่แล้วนะคะ นั่น มาเด้อขวัญเอ้ย ดูต้นนี้สิ อันนี้สีแดงนะคะ นี่ อันนี้สีแดงนะคะ นี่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 เลสเอแดง เนี่ย สีแดงนะคะ เดี๋ยวส่อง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  ส่องมีไหม มีค่ะ มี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 นี่ไง มี ส่องนะคะ อย่าเพิ่งเวียนหัวนะคะ ถ่ายไปถ่ายมาเดี๋ยวจะเวียนหัว มีค่ะ มี มี พูดดังไม่ได้ เดี๋ยวมันจะตายก่อน <laughs> โอ้ย มีความสุขจังเลยค่ะ นะ ตายแล้ว ตื่นเต้นมากมาย บอกไม่ถูก อืม จะได้กินลาบกุ้งด้วยเนี่ยเนี่ย ผักชี สวยสวยสวย ไปดูเลสเอเดงอีกต้นหนึ่งค่ะ อ๋อ ตื่นเต้น แม่เจ้า ตื่นเต้น ตื่นเต้นค่ะ มานี่ค่ะ เนี่ย เลสเอเดงอีกต้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ซื้อมาใหม่นะคะ นี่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  เนี่ย ซื้อมาใหม่นะคะ นี่ป้ายเหมือนกันเลย ไม่สนใจละ พกไว้เยอะเลย นี่ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะคะ เดือนสองวันที่ยี่สิบเนี่ยค่ะ ซื้อมา ใหม่เอี่ยมเนี่ย แถวนี้ใหม่เอี่ยม บอกแล้วว่าใหม่ นี่ไง แต่ผลงานดีค่ะ นี่ ผลงานเยี่ยม มีสองกิ่งนะคะ เนี่ยมันกำลังดอกใช่ไหม นี่นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ย ดอกนี้ไม่งามเลย เด็ดทิ้งดีกว่าค่ะ เปลืองกินสารอาหารคนอื่น ทิ้งแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอ้สีเหมือนกันเลยสองต้นเนี่ย นี่คนละต้นนะคะ ไอเนี่ยคนละต้นนะคะ เนี่ย คนละต้นนะ ไม่เกี่ยวกันนะ เนี่ยเป็นต้นโน้น สี สีเหมือนกันเลยค่ะ ดูสิคะ สีเหมือนกันเลยแต่คนละต้นนะคะ นี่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  เอสเอแดง นี่ กิ่งกระโดงงามๆนะคะ นี่ ใหญ่เท่าแท่งดินสอแล้วนะคะ ถ้า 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 ถ้าใหญ่มาแท่ง แท่งดินสอประมาณนี้ถือว่าดีงามรอดค่ะ ไม่เป็นไร นี่อีกกิ่งหนึ่งนะคะ ข้างล่างเห็นไหม นี่ค่ะ นี่นี่ นี่ข้างล่าง อืม นี่ นี่ค่ะ ข้างล่างนี่ นี่ อุ้ย ได้มาสองอันแล้วค่ะ โอเค โอเค ดีงามค่ะ Red Eden ตอนนี้แสดงว่าหนูมี Red Eden อยู่ในมือ เอ่อ หนึ่งต้น สองต้น สามต้น รวมต้นนี้สี่ต้นนะคะ <laughs> ขอให้นางใหญ่ทุกต้นนะคะ โอเคค่ะ <laughs> มันจะยาวเกินไป ต้นนี้ก็สวยค่ะ นี่ ต้นนี้ก็สวย นี่ก็ซื้อมาใหม่นะคะ ใหม่พร้อมกันหมดเลยแถวเนี้ย นี่ค่ะ สีสวย สีแจ่มมากเลยค่ะ แต่ดอกเขาไม่ใหญ่นะคะ เขาเขียนบอกแล้วว่าดอกไม่ใหญ่มาก แต่สีแจ่มนะคะ แจ่ม เดี๋ยวหนู หนูขอดมดูก่อนนะคะ พิสูจน์ก่อนว่า จะหอมเหมือนสีไหม อืม ไม่หอมค่ะ จบเลยค่ะ ไม่หอม ส่วนไอ้แดง แดงดำทองต้นนี้ดูสิคะ กิ่งกระโดงกัน นี่ เห็นไหมคะ นี่ เพียบเพียบเพียบ เข้าท่า อืม ดีงามค่ะ แต่บางทีนะคะ เห็นหนูตื่นเต้นอย่างนี้นะคะ แต่บางทีนะ สักพักมันตายก็มีนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันแตกมาก็ตื่นเต้นค่ะ มันตายก็ค่อยวุ่นวายใจอีกทีนึง โอเคค่ะ โซนนี้ประมาณนี้นะคะ นะ ดอกก็มีใบแดงๆก็มี ก็คงจะแค่นี้ละมั้ง ความสุข อุ๊ย พูดเรื่องหนอนเมื่อกี้เห็นแล้วตกใจ เดี๋ยวต้องไปกำจัดหนอนตัวนั้นก่อนนะคะ โอเคค่ะ ล่ำลานะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไป ไปไม่จริงนะคะ อ่ะ ให้ชมหน่อย ดอกนี้นี่เหมือนรูปไหม นะ ในรูปกับตัวจริง นะ New Imagine นะคะ ต้นนี้ ในรูปกับตัวจริง แล้วที่สำคัญนี่มาแล้ว เนี่ยค่ะ กิ่งกระโดง กิ่งกระโดงมาแล้ว เห็นไหมคะ นี่ กิ่งใหญ่ๆเลย หนึ่งอัน นี่สองอันเล็กๆ แล้วก็ยังแตกตรงนี้มาให้ด้วย อืม โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ก็แตกแล้วนะคะ กิ่งกระโดงส่องไปแล้ว ส่องเรียบร้อยแล้วค่ะ แตกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นี่ นี่ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ แตกมาแล้ว นี่ กิ่งกระโดงสองกิ่ง สามกิ่งเล็กนะคะ หัวกะโหลกใหญ่มากเลยค่ะต้นนี้ โอเคนะคะ เจริญงาม เจริญงาม ดีงามค่ะ โอ้ย ขี้วัวเป็นเหตุสังเกตได้ ปีนี้ใส่ ปลูกมาหลายปีไม่เคยใส่ขี้วัวนะคะ เพิ่งเป็นปีแรกที่ใส่ขี้วัวนะคะ บอกไว้ก่อน อันนี้ดอกยูรินะคะ ปลูกปีแรกเหมือนกันค่ะ เป็นหัวค่ะ ถ้ามันเกิดแล้วปีหน้ามันก็เกิดอีกนะคะ ไปค่ะ ไป <laughs> ไปจริงๆค่ะ ไปจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ เดี๋ยวไปทำกับข้าวก่อนนะคะ วันนี้จะทำข้าวมันไก่ให้ลูกๆกิน ส่วนตัวเองก็จะกินลาบกุ้งค่ะ สวัสดีค่ะ ความสุขก็คือกิ่งกระโดงค่ะ หรือเพื่อนๆพี่ๆว่าไงคะ ความสุขของเพื่อนๆพี่ๆคืออะไรคะ เห็นดอกกุหลาบ บางคนก็บอกเห็นใบแล้วมีความสุข บางคนก็บอกสุดยอดก็คือกิ่งกระโดง ก็อย่างว่านะคะ หลายๆอย่าง ไปแล้วค่ะ ตัดทิ้งค่ะ ตัดต้นที่ว่ากิ่งกระโดงแตกมาเมื่อกี้นะคะ ที่เจอหนอนเมื่อกี้นะคะ ตัดทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ก็เลยตัดทิ้งค่ะ เนี่ย กิ่งไม่ไหม้สีน้ำตาลแบบนี้ ตัดเลยนะคะ มันลามมาเรื่อยๆ ตอนแรกมันก็ลามหนูก็ตัด มันลามมาหนูก็ตัดจนกะถอดใจแล้วค่ะว่าจะทิ้งต้นนี้ค่ะ ปลูกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้วนะคะ ตอนแรกเอาลงดิน มันไม่ไหวก็ขุดขึ้นมา ใส่กระถาง เมื่อกี้เห็นกิ่งกระโดงก็เลย เนี่ยค่ะ ตัดทิ้งนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้ นี่ค่ะ ตัดทิ้งแล้ว ตัดจากต้นนี้แล้วค่ะเนี่ย ต้นที่มัน ต้นที่มันแตกมานี่แหละค่ะ กิ่งกระโดงเมื่อกี้แล้วค่ะ ตัดจากตรงนี้เนี่ยค่ะ ตัดแล้วถ้ามียาป้ายก็เอายาป้ายนะคะ ไม่มีก็ปูนแดงค่ะ ปูนแดงบ้านเรานั่นแหละ ไปได้ นี่ค่ะ ก็ถือว่ารอดนะคะ มันเป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ กุหลาบเลื้อยนะคะเนี่ย ตอนนี้มีอยู่ในบ้านสามต้นเลย กุหลาบเลื้อย ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มันโต เราค่อยคิดว่าเอาไปลงที่ไหนดี สวัสดีค่ะ ห้าโมงเย็นแล้วนะคะ จะมาเก็บผักไผ่ค่ะ ผักไผ่แถวบ้านเราเรียกเรียกผักไผ่นะคะ เอผักอะไรวะ ผักแพ้ว ผักแพ้ว ผักไผ่ ผักแพ้ว ผักสาย ภาษาอุบล ภาษาอีสาน ผักแพ้ว แล้วก็ผักชีเนี่ยค่ะ ไปเจอกุ้งตัวเล็กๆนะคะ เหมือนกุ้งบ้านเราซื้อมา จะตำกุ้ง ก้อยกุ้ง ตำกุ้งหรือก้อยกุ้งนั่นแหละค่ะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นเนี่ยแหละค่ะ เนี่ยจะมาเด็ด ไปกินกับลาบกุ้ง ก้อยกุ้งค่ะ เอาไม่เยอะหรอก สามยอดก็พอ <laughs> กินคนเดียว นี่ค่ะ ผัก เก็บผักค่ะ กินกับลาบ มีอยู่หนึ่งกระถางนะคะสะระแหน่ยังไม่ขึ้นค่ะ สะระแหน่ยังไม่ขึ้นต้องรออีกหน่อย สวยนะคะ กระถางเดียวเนี่ย อยู่มาหลายปีแล้วค่ะ เปลี่ยนดินให้ทุกปีปีละครั้ง ไปแล้วค่ะ เข้าบ้านละ